ตอนนี้อยู่สตูลนะครับ อยู่กับคนคนตรงไหนครับของสตูล
โยเกตรี่น้องเออ
อยู่เกตตี้ อันนี้คือสำเนียงใต้แบบฉบับสตูลนะครับเขาเขาจะเลี้ยงกันแบบนี้
ใช่ค่ะต้นฉบับเลยน้อง
ส่วนใหญ่จะเป็นคนมุสลิมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จะเลี้ยงแบบนี้ อ่ะลองเล้งมาเป็นประโยคแนะนำตัวสำเนียงสตูล
กาเนาะกาเฉยกาย้ำนะคะ
บ้านอยู่ตึงไหน
มันกาโยเกตรี่นี่น้อง
กะย้ำทาเล้งเจอผลไม้ภาษาไทยฉบับสตูลนะ
ได้จ้า
อ่าหลกฝรั่ง
ลูกยาหมูน้อง
มะม่วงหิมพานต์
ลูกยังก้อยอุ้ย
หลกอะไรนะ
ลูกยังก้อย
หลกยังโก้ย
ลูกยังก้อย
ยังโก้ย อ่าเราอยู่บ้านเดียวกันไหมนี่ ทั้งทั้งน้ำทั้งน้ำ
ตีมาน้อง
ตีม้า
เฮ้ยตีมา
แล้วโอ้ยดูม้าจังทารุณกรรมสัตว์
ไม่ไม่ใช่ลูก
<laughs> แล้วไม่โชว์หน้ายี่เด้อ
อุ้ยไม่เฉยหน้าเลยแต่เดี๋ยวสวย
ใครอยากฟังสำเนียงนี้มาสตูลครับ
ตีมาน้องตีมา
ตีม้านะครับอย่าไปตุบม้าจริงนะ
ไม่ใช่น้องตีมาหิวหนามน้อง
<laughs>